กรมการปกครองนะครับได้คัดเลือกปลัดอำเภอดีเด่นนะครับปลัดอำเภอแหวนทองคำประจำปี 2558 นะครับโดยหนึ่งในนั้นคือนายกฤษดาสุขสบายนะครับปลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสได้รับรางวัลชนะเลิศปลัดอำเภอดีเด่นปลัดอำเภอแหวนทองคำในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ กรมการปกครองนะครับได้ดำเนินการโครงการคัดเลือกปลัดอำเภอดีเด่นปลัดอำเภอแหวนทองคำนะครับประจำปี 2558 เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ปลัดอำเภอ ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยราชการส่วนภูมิภาคนะครับที่ได้อุทิศกำลังกายกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยจิตใจ มีความมุ่งมั่นนะครับอดทนและเสียสละโดยการพิจารณาคัดเลือกปลัดอำเภอที่มีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมจริยธรรมและมีผลงานเชิงประจักษ์นะครับดีเด่นเป็นที่ยอมรับให้เข้ารับรางวัลและประกาศเกียรติคุณจากกรมการปกครองและกระทรวงมหาดไทยนะครับทั้งนี้กรมการปกครองได้พิจารณาผู้ดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอที่มีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมจริยธรรมและมีผลงานดีเด่นที่สมควรประกาศให้เป็นปลัดอำเภอดีเด่นนะครับประจำปีนี้จำนวนทั้งสิ้น 10 รางวัลนะครับโดยแยกเป็นรางวัลชนะเลิศ 5 รางวัลและรางวัลชมเชยอีก 5 รางวัลนะครับซึ่งแยกย่อยเป็นพื้นที่ปกติและพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับสำหรับผลการคัดเลือกปลัดอำเภอแหวนทองคำในครั้งนี้ปรากฏว่านะครับนายกฤษดาสุขสบายปลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการอำเภอรือเสาะขออภัยนะครับอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศปลัดอำเภอดีเด่นปลัดอำเภอแหวนทองคำนะครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สร้างความปลื้มปิติให้แก่ประชาชนและผู้ที่รู้จักที่ทราบข่าวเป็นอย่างยิ่งนะครับทั้งนี้ทีมข่าวเคเบิลทีวีสุไหงโกลกนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนายกฤษดาสุขสบายนะครับปลัดอำเภอรือเสาะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยครับ